เขาไม่เคยโกหกคุณเลยนะคะ ที่เขาบอกว่ารักคุณ เขาก็รักคุณจริงๆนะโอ้ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ นี่คือการ confirm ให้คุณได้มั่นใจได้เลย ให้คุณได้มั่นใจในคุณงามความดีและคุณค่าของตัวเองได้เลยว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะเขาไม่เคยโกหกคุณค่ะ ที่เขาบอกว่ารักคุณเขาก็รักคุณจริงๆนะ คุณมีคุณงามความดีและคุณค่าพอที่เขาจะรักค่ะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมั่นใจให้มันชัวร์ป้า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 นะ <laughs> ว่าเขาพูดจริงไหมที่บอกว่ารักอะรักจริงไหมนะเขาโกหกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเขาพูดจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่จะมาให้3สัญญาณที่บอกว่าเขาพูดกับคุณจริงๆเขารักคุณจริงๆมาดูกันว่าอะไรที่จะเป็นสัญญาณที่จะทำให้คุณได้ไปเช็คได้บ้างนะจ๊ะ3สัญญาณสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ และนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาไม่เคยโกหกคุณที่เขาบอกว่ารักก็คือรักคุณจริงๆจากใจนะคะข้อที่1เขาเต็มใจที่จะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังอย่างไม่ลังเลนะไม่ว่าคุณจะกังวลใจอะไรไม่สบายใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาจะเต็มใจที่จะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณฟังอยู่เสมอเพื่อให้คุณได้เข้าใจมั่นใจแล้วก็แน่ใจในตัวเขานะคะโอ้ข้อที่2ความสุขของคุณคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นใจ happy มีความสุขนะคะในตัวเขาหรือเชื่อมั่นในตัวเขาเพราะฉะนั้นแล้วหากคุณไม่โอเคไม่สบายใจอะไรเขาจะไม่นิ่งนอนใจนะเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณ happy มีความสุขมากที่สุดนะคะความสุขของคุณคือความสุขของเขาความทุกข์ของคุณก็เป็นความทุกข์ของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะสุขจะทุกข์ร่วมกันไปกับคุณและเขาก็จะ ยึดความสุขของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะแสดงออกมานะคะให้คุณได้รับรู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามีความสุขอ่ะมันก็คือสัญญาณที่บ่งบอกเลยว่าเขาไม่เคยโกหกคุณจริงๆนะและเขาก็ที่บอกว่ารักก็คือรักจริงๆเพราะเขามีความทุ่มเทเนาะที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดหรือความสุขของคุณมันคือสิ่งที่สำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งในใจเขานั่นเองนะคะโอ้ข้อที่3เขามีการวางแผนหรือว่าพูดถึงเรื่องของอนาคตที่มีคุณอยู่บ่อยๆให้คุณได้ฟัง นั่นหมายความว่าการที่เขาวางแผนอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาและพูดให้คุณฟังบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเขามีความตั้งใจนะคะที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแผนในอนาคตพูดถึงเรื่องของอนาคตอยู่บ่อยๆต้องบอกเลยว่ามันกลั่นกรองมาก่อนนะมันกลั่นกรองมาก่อนมันไม่ใช่ว่านึกจะพูดก็พูดก็พูดออกมาเขาก็พยายามที่จะคิดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลานั่นหมายความว่านี่ก็คือการการันตีแล้วว่าเขาไม่เคยโกหกคุณเลยนะเพราะเขาเรียบเรียงเขาคิดมาก่อนคิดก่อนถึงได้พูดได้ขนาดนี้วางแผนไว้ก่อนมีอยู่ในหัวอยู่ในความคิดอยู่ตลอดถึงได้พูดออกมาได้ขนาดนี้นั่นหมายความว่าที่เขาบอกว่าเขารักคุณก็รักจริงๆนั่นแหละเขาถึงพูดเรื่องอนาคตได้ตลอดเวลานะคะวันนั้นเขาไม่เคยโกหกคุณแล้วก็ มีความรักให้กับคุณอย่างแท้จริงที่บอกว่ารักก็คือรักจริงๆและนี่คือ3สัญญาณที่บอกว่าเขาไม่เคยโกหกคุณแล้วที่เขาบอกว่าเขารักคุณเขาก็รักคุณจริงๆนั่นเอง นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ